เศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายใหญ่หลวง เงินเฟ้อติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 6 แล้ว แต่จะกลายเป็นภาวะเงินฝืดที่อันตรายหรือไม่ มาดูรายละเอียดจากกระทรวงพาณิชย์กันเถอะ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของทุกคนอย่างใกล้ชิด รายงานข่าวล่าสุดจากกระทรวงพาณิชย์เผยว่าในวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 10:30 น.นายนันทพงษ์ จิระเลิศพงษ์ผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์ จะเป็นผู้ประกาศดัชนีเศรษฐกิจการค้าในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 อย่างเป็นทางการ ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจและน่าติดตามมาก เราต้องจับตาดูว่าดัชนีการบริโภคของไทยในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 จะแสดงให้เห็นอัตราเงินเฟ้อที่ติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 6 หรือไม่ และอาจจะเสี่ยงเข้าสู่ภาวะเงินฝืด หรือไม่ภาวะเงินฝืดนี้หมายถึงอะไร ให้ผมอธิบายแบบง่ายๆสำหรับผู้เริ่มต้น มันคือเมื่อราคาสินค้าและบริการลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้คนอาจชะลอการซื้อ เพราะคิดว่าสิ่งของจะถูกกว่านี้ในอนาคต ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมเช่นลดการจ้างงาน หรือทำให้ธุรกิจขาดทุน แต่บางคนอาจเห็นว่ามันดีสำหรับผู้บริโภค ที่ซื้อของได้ถูกขึ้น และนี่คือจุดที่มันกลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงได้ ลองย้อนกลับไปดูข้อมูลก่อนหน้านี้ เพื่อให้เข้าใจภาพรวม ดัชนีราคาผู้บริโภคของไทยในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 อยู่ที่ 100.15 เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ที่อยู่ที่ 100.86 ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อ โดยรวมลดลง 0.70% และติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 แล้ว สำหรับแนวโน้มในอนาคตคาดว่าอัตราเงินเฟ้อจะยังคงอยู่ในระดับต่ำ โดยได้รับการสนับสนุนจากปัจจัยสำคัญทั้งหมด 4 ประการ ซึ่งผมจะอธิบายให้ละเอียดขึ้น เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้น ราคาน้ำมันดิบดูไบในตลาดโลกต่ำกว่าปีก่อนหน้า เพราะเศรษฐกิจโลกกำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆ และความตึงเครียดจากความขัดแย้งระหว่างประเทศผู้ผลิตน้ำมันก็อยู่ในระดับที่ไม่รุนแรงนักตัวอย่างเช่น หากราคาน้ำมันลดลงก็จะทำให้ต้นทุนการขนส่งและผลิตสินค้าลดลงตามส่งผลดีต่อราคาพลังงานในประเทศ รัฐบาลยังคงดำเนินมาตรการช่วยเหลือเพื่อลดภาระค่าครองชีพอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการปรับลดค่าไฟฟ้าตามโครงสร้างราคา FT ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมพุทธศักราช 2568 ลง 17 สตางค์ต่อหน่วย ทำให้อัตราค่าไฟฟ้าลดลงเหลือ 3.98 บาทต่อหน่วยนี่คือตัวอย่างที่ดีของนโยบายที่ช่วยให้ประชาชนประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านได้มากขึ้น แต่บางคนอาจถกเถียงว่ามันเพียงพอหรือไม่สำหรับครัวเรือนที่มีรายได้น้อย คุณคิดอย่างไร ราคาผักสดและผลไม้สดอยู่ในระดับต่ำกว่าปีก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด เพราะสภาพอากาศเอื้ออำนวยทำให้ผลผลิตออกสู่ตลาดมากขึ้นตัวอย่างเช่นในฤดูฝนที่ตกตามฤดูกาลก็ช่วยให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวได้ดีส่งผลให้ราคาผลไม้อย่างมะม่วงหรือผักสดอย่างผักบุ้งลดลงทำให้อาหารสดเข้าถึงง่ายขึ้นสำหรับทุกคน ค่าบริการด้านการท่องเที่ยวปรับตัวลดลงตามสถานการณ์ที่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยชั่วคราวต่างๆ รวมถึงผู้ประกอบการที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดเพื่อรองรับโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งซึ่งช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ แต่ที่นี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การลดราคานี้ดีต่อนักท่องเที่ยว แต่ธุรกิจท่องเที่ยวอาจสูญเสียรายได้หากไม่มีการปรับตัวอย่างเหมาะสม และนี่คือจุดที่มันกลายเป็นประเด็นถกเถียง บางคนอาจเห็นว่าการเงินเฟ้อติดลบและเสี่ยงเงินฝืดเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการใช้ชีวิต เพราะของถูกขึ้นแต่คนอื่นๆ อาจกังวลว่ามันจะนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่ยาวนานคุณเห็นด้วยหรือไม่ รัฐบาลควรทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อป้องกันภาวะนี้ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย มาคุยกันเถอะ